รายงานผลการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ด้วยรูปแบบ GROW UP MODEL ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดวังยาง โรงเรียนวัดวังยาง ได้นำรูปแบบ GROW UP MODEL มาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาครูและนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ดังนี้ Goal หมายถึง การตั้งเป้าหมาย คือสิ่งที่เราต้องการไปให้ถึง มาจากความคาดหวังที่ต้องการให้เกิดขึ้น แต่อยู่ในกรอบที่ไม่เพ้อฝัน และสามารถบรรลุได้ด้วยกระบวนการจัดการ เป้าหมายไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกความสำเร็จ แต่การกระทำเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายจะส่งผลต่อความสำเร็จ Reality หมายถึง การประเมินสิ่งที่เป็นอยู่จริง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ซึ่งจะทำให้ทราบว่า ปัจจุบันเราอยู่ที่ตำแหน่งใด มีสิ่งใดที่เป็นปัจจัยที่เอื้อ และยังขาดความพร้อมในด้านใด สำหรับการดำเนินการให้ถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ Option หมายถึง การกำหนดทางเลือกในการพัฒนาที่หลากหลาย และวิเคราะห์เลือกทางเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ Way forward หมายถึง การเดินไปข้างหน้า ซึ่งกำหนดสิ่งที่ต้องการพัฒนาให้ชัดเจน เน้นคนปฏิบัติการ Action Plan โดยประกอบด้วยประเด็นที่ต้องการพัฒนาแนวทางในการพัฒนาวิธีการวัดผลและประเมินผล และระยะเวลาในการพัฒนา Unity หมายถึง ความสามัคคีในโรงเรียน คือปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ มีความเอื้ออาทรต่อกันช่วยเหลือกัน ให้ความสำคัญกับความสำเร็จของทีม มากกว่าความเป็นปัจเจกชน มองเห็นประโยชน์ของทีมมากกว่าส่วนตน Performance หมายถึง การประเมินผลการปฏิบัติงาน เป็นวิธีการวัดผลการปฏิบัติการกระทำ พฤติกรรม หรือสมรรถนะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการปฏิบัติงาน จากการดำเนินงานตามรูปแบบดังกล่าว ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อน ให้โรงเรียนมีระบบการดำเนินงานที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาครูและนักเรียนให้มีคุณภาพในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน นักเรียนมีสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ มีทักษะ 3R 8C มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ 2. ด้านครูผู้สอน ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ และมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อย 1 เรื่องต่อ 1 ปีการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนวัดวังยางได้นำรูปแบบ GROW UP MODEL มาขับเคลื่อนในการดำเนินงานทั้ง 4 กิจกรรมหลักของการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาครูและนักเรียนอย่างมีคุณภาพดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมาย Goal ผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันศึกษา วิเคราะห์ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 2. ประเมินสิ่งที่เป็นอยู่จริง Reality ผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผนการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานร่วมกัน มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมที่ตอบสนองนโยบายงานขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานการขับเคลื่อนในระดับสถานศึกษา พร้อมประกาศนโยบาย และดำเนินการขับเคลื่อนในระดับสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมทุกชั้นเรียน 3. กำหนดทางเลือกในการพัฒนาที่หลากหลาย Option วางแผนและพัฒนากระบวนการนิเทศภายในชั้นเรียนของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการนิเทศของโรงเรียนวัดวังยาง ที่ส่งเสริมการขับเคลื่อน การดำเนินงานการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และส่งเสริมให้คณะครู มีการพัฒนาและออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของตนเอง ให้เหมาะสมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการสะท้อนคิดเพื่อพัฒนาการปฏิบัติผ่านกระบวนการ PLC ในการดำเนินการเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ เดินไปข้างหน้า Way Forward ด้วยการดำเนินการกระบวนการนิเทศภายในชั้นเรียนของครูผู้สอนเป็นรายบุคคล ด้วยกระบวนการโค้ช ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูวิชาการ ครูบัดดี้ และมีการสะท้อนผลทุกครั้งหลังการนิเทศ เพื่อนำผลไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป 5. สามัคคี Unity หลังจากการนิเทศในแต่ละชั่วโมง จะมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สะท้อนคิด PLC โดยให้มีการพูดนำเสนอผลการสังเกต จุดเด่น ประเด็นที่ควรพัฒนาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 6. ประเมินผลการปฏิบัติงาน Performance สร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยโรงเรียนวัดวังยางจัดเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้คณะครูได้นำเสนอผลงานด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และการประเมินเพื่อคัดเลือกผลงานวิจัยในชั้นเรียนที่เป็นแบบอย่างได้ ผลที่เกิดจากการดำเนินงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้ง 4 กิจกรรมหลัก ตามประกาศนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ส่งผลให้เกิดประโยชน์กับสถานศึกษา ครูผู้สอน และนักเรียน ในโรงเรียนวัดวังยางในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา 1. โรงเรียนวัดวังยางได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2567 ระดับคุณภาพดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศ 2. นายมนตรีหาทรัพย์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ที่หนุนเสริมครูผู้สอน จนเกิดผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ประจำปีการศึกษา 2567 ด้านครู ครูมีรูปแบบหรือนวัตกรรมการสอนที่เหมาะสมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ของตนเอง เช่น การจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ด้วยรูปแบบการสอนภาษาอังกฤษ ด้วยแนวคิดการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร CLT รวมกับกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAT 5 Step จนสามารถทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการจัดการเรียนรู้ นอกจากนั้น ครูรัตนาพร หล่อสวัสดิ์ ยังได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice การนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2567 ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง และครูกนิกา ซึ้งศรีคู ผู้มีผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ประจำปีการศึกษา 2567 และครูทุกคนได้รับรางวัลด้านการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับยอดเยี่ยม ตามโครงการการขับเคลื่อนการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ปีการศึกษา 2567 ด้านนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงออ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2567 รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสตริป และรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย